สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทางช่อง YouTube 12 ล้อซิ่งนะครับ วันนี้ มาทอยทรายขี้เป็ดนะครับ หลังจากฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับ เมื่อวานนะครับ กลัว น้ำป่า จะพัดพาเอาทรายขี้เป็ดหนีนะครับ ให้เจ้ามอดมาทอยนะครับ ทอยหนีน้ำนะครับ เมื่อวานตกลงมาอย่างหนัก หนักมากครับเมื่อวานนี่โอ้โห มาจนแบบน่ากลัวครับ ตกอยู่หลายชั่วโมงนะครับบึ้มบึ้มบึ้มมาเลยนะครับ น้ำเยอะครับปีนี้ ฝนเยอะกว่าทุกปีเลยนะครับ ปีนี้ ยอมรับเลย ฝนเยอะมาก ตกชุกด้วยปีนี้ น้ำเยอะ ฝนเยอะน้ำเยอะครับ เต็มไปหมดแล้วในไร่ผม วันนี้ก็เอาน้ำมันมาให้เจ้ามอสนะครับ เดี๋ยวไปลอกคลองนะครับ ตื้นมาแล้วครับฝนตก ฝนตก น้ำทะลักลงมา พาพวกตะกอนอะไรลงมาเต็มหมดเลยครับ ต้องไป เคลียร์ลิงใหม่นะครับ ต้องไปไล่ริมคลองอะไรใหม่ น้ำเยอะมาก ทางรถวิ่งก็ขาดระเนระนาดเลยครับ ต้องไปแต่งใหม่นะครับ ท่ออะไรหลุดหมดเลยครับ น้ำมาแรงเกินนะครับ บางจุดต้องไปวางท่อน้ำใหม่นะครับ ตื้นเขินหมดเลยครับ สะดินสะทรายสะหินมาทั่วทีปเลย ต้องไปจัดการ วางระบบท่อใหม่ นะครับ ไม่งั้นรถจะข้ามไปไม่ได้นะครับ บางจุดก็ดินสไลด์ลงนะครับ ดินมันอ่อน น้ำมาเยอะนะครับ พังหมดเลยครับ ก็จะเตรียมดินปลูกขนุนนะครับ สัก3 ไร่อยู่นะครับ ฝนพัดพาเอาน้ำมา พังระเนระนาดเลยครับ ต้องไปเคลียร์ลิงพื้นที่ใหม่ ว่าจะทำโคกก็ทำไม่ได้ เพราะเข้าไปเอาดินไม่ได้นะครับ เข้าไปเอาหน้าดินไม่ได้ ทางขาดครับ ก็เลยให้เจ้ามอดมาย้ายทรายขี้เป็ด ตรงนี้นะครับ ย้ายหนีน้ำนะครับเดี๋ยวน้ำมามันจะพาหนีหมดนะครับ เห็นว่าพายุจะเข้ามาอีกนะครับ ประมาณวันที่ 9 ถึงวันที่ 11 นะครับ นี่วันที่ 6 ก็ ฟ้าปลอดโปร่งครับวันนี้ เมื่อวานวันที่ 5กระหน่ำลงมาเต็มๆเลยครับ งานการก็ไม่ได้ทำเลย แต่ก็ดีมาเร็วไปเร็วครับ วันนี้ก็โปร่งแล้วครับ ถ้าตกติดต่อคงแย่ครับ ส่งของก็ส่งไม่ได้นะครับ ทางเละนะครับ ไปส่งบ้านไหนแล้วก็ติดนะครับ เป็นอุปสรรคเป็นปัญหาไปหมดนะครับ อันนี้ก็ให้เจ้ามอสมาเอ็กซ์ไซส์สักหน่อย นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาเพื่อนไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ